วันนี้เรามาแชร์เปลี่ยนภาพพื้นหลังของระบบจองห้องประชุม ให้เป็นภาพสวยๆ ตามเทศกาลกัน ไม่ยากเลย ไปดูวิธีการทำกัน ขั้นตอนแรกเปิด Control Panel เลือกที่โปรแกรม Turn Windows Feature on or off กดเลือก Internet Information Service แล้วกดโอเค จากนั้น Restart P C ขั้นตอนต่อไปให้เราอัปเดตคอนเทนต์ที่เตรียมไว้ โดยเข้าไปที่ Drive C Internet Pub W W W Root นำไฟล์วิดีโอหรือ Image ที่เตรียมไว้เข้ามาเก็บไว้ที่นี่ จากนั้นให้เช็ค U R L ด้วยการใส่เลข I P slash ชื่อไฟล์รูปในเว็บเบราว์เซอร์ เข้าไปที่ Crestron Web Configuration Setting Display Enable Background U R L ใส่ U R L ก่อนหน้านี้ เลือก Type วิดีโอ หรือรูปภาพ เมื่อเสร็จแล้วกด Save และกด Reboot หน้าจอจะอัปเดตอัตโนมัติ เท่านี้เราก็จะสามารถเปลี่ยน background ได้ ไม่ว่าจะเป็นการใช้แบบทางการ หรือในโอกาสสำคัญ มาทำให้การทำงานเป็นเรื่องที่น่าสนุกขึ้นด้วย Crestron Room Scheduling